ตอบคำถามทางบ้าน วิธีลบประวัติการเดินทาง การไปไหนมาไหนบน Google Maps รีบดูก่อนโดนจับได้ รู้ไหมว่าแค่เข้าแอป Google Maps ก็เช็คไทม์ไลน์เช็คประวัติการเดินทางย้อนหลังกันได้แบบรายวันเลยอะเอิญเคยโพสต์คลิปนี้ไว้ให้ดูกันแล้ว นี่คือวิธีเช็คประวัติการเดินทางบน Google Maps แล้วพอโพสต์คลิปไปทางบ้านก็ถามกันมาเลยค่ะ รู้แล้วว่ามันเช็คได้ เอ้า แล้วจะลบประวัติกันยังไงล่ะ แน่ หลายคนร้อนตัว มีความลับกันใช่ไหมล่ะ มาค่ะ มาดูวิธีการลบประวัติการเดินทางบน Google Maps กันเลย เริ่มต้นจากเข้าแอปก่อนนะคะ แล้วก็กดไปที่ Profile กดการตั้งค่าหรือว่า Settings แล้วก็เลื่อนลงไปกดประวัติแผนที่หรือว่า Maps History กดลบหรือว่า Delete แล้วก็เลือกได้เลยว่าจะให้ลบช่วงเวลาไหน เสร็จแล้วก็กดลบ Delete กดรับทราบหรือโอเค เพียงเท่านี้ประวัติการเดินทางต่างๆของเราบน Google Maps ก็จะหายวับไปแล้ว แต่ถ้าเราไม่อยากจะให้ Google Maps เก็บประวัติการเดินทางของเรา คราวหน้าจะได้ไม่ต้องมานั่งไล่ลบกันให้เหนื่อยไงคะ ก็สามารถทำได้เพียงแค่เข้าใช้ใน Incognito Mode ซึ่งก็สามารถตั้งค่ากันได้ง่ายๆ เพียงแค่ไปที่ Profile แล้วก็กดเปิดโหมดไม่ระบุตัวตน ระบบจะอธิบายว่าถ้าหากเปิดโหมดไม่ระบุตัวตน อุปกรณ์นี้จะไม่สามารถทำอะไรได้บ้าง อ่านครบแล้วก็กด close ได้เลย ไหนๆเราลองมาเช็คประวัติกันดูค่ะ ว่ามันไม่บันทึกจริงไหม ให้เรากดที่ช่องค้นหาในโหมดนี้ จะเห็นว่าระบบไม่แสดงประวัติการค้นหาขึ้นมาเลยค่ะ หรือเพื่อความแน่ใจลองเปิดโหมดปกติ แล้วก็เช็คประวัติแผนที่ดูอีกครั้ง นี่ไง ไม่มีประวัติที่เราเคยค้นในโหมดไม่ระบุตัวตนเลย เท่านี้ก็เรียบร้อย ประวัติการค้นหาประวัติการเดินทางต่างๆของเราบน Google Maps ก็จะไม่โชว์ขึ้นมาอีกต่อไป ไม่ต้องกลัวโดนจับได้แล้วล่ะ และก็ต้องขอขอบคุณซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ที่ร่วมส่งเสริมความรู้ไอทีและเทคโนโลยีดีๆ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ